สมมุติว่าเอาปืนใหญ่ให้นะฮะแน่ใจได้ไงว่าบางระจันจะไม่แพ้ แล้วแน่ใจได้ไงว่าเมื่อบางระจันได้ปืนใหญ่ไปเนี่ย จะทำให้ อยุธยาชนะสงคราม บางระจันเนี่ยเป็นหนึ่งในสมรภูมิรบพื้นที่นั้นเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นที่ ที่อยู่ในการยึดครอง ของอยุธยา เป็นหนึ่งในแนวปะทะ เพราะนั้นกองทัพพม่าที่โหมกระหน่ำลงมาเหมือนน้ำหลาก แต่บางระจันเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในภาวะที่ไม่ปกติ ในภาวะที่บ้านเมืองเกิดสงคราม
ค่ะ
จึงเกิด ชุมนุมบ้านบางระจันขึ้น ท่านต้องมีญาติโยมเป็นที่ที่นับถือท่านเนี่ยค่อนข้างกว้างขวาง เพราะการที่ท่านจะมาประจำอยู่ที่ค่ายเนี่ยท่านก็ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คนที่ชักชวนท่านมาเนี่ยก็จะต้องเป็นเหล่าศิษยานุศิษย์
เมืองหลวงไม่ไว้ใจชาวบ้านบางระจันเพราะกลัวว่าวันข้างหน้าจะกลับมาเป็นไส้ศึก
การรวมตัวกันนี้เนี่ยท้ายที่สุดอาจจะไปเป็นประโยชน์กับทางพม่าได้ ใช่ไหมเพราะนั้นจากกันนั้นเลยเราเข้ามากุมสถานการณ์ไว้
บางระจันเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งคะ
คือมีเค้าเงื่อนเชื่อถือได้เป็นเรื่องจริง แต่บางระจันที่เรารู้จักกันอยู่ในปัจจุบันที่เราเห็นในภาพยนตร์ เห็นในละครเห็นในอะไรต่างๆเนี่ยแต่เป็นเรื่องแต่งที่มีเค้าเงื่อน มาจากเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ ถ้าเราเป็นชาวบ้านบางระจันจริงๆเนี่ย เรามีทางเลือกเท่าไหร่
ผมมองว่ามันเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานของเราเลยครับผมว่ายังไงเราก็ต้องสู้ครับต่อหน้าภัยคุกคาม
คือมันไม่ใช่เลือกหรือไม่เลือก นะฮะแต่เราอาจจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสู้โดยไม่รู้ว่าการสู้นั้นเนี่ยมันจะส่งผลอะไรนะ แต่มันอยู่ในภาวะที่ไม่สู้ไม่ได้
หนึ่งชีวิตขอพลีเพื่อแผ่นดิน ดวงใจ ทวิน
มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ เรา เรียนเพื่อให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอดีตเท่านั้นชนะหรือแพ้ที่บางระจัน บอกไม่ได้ว่าจะเป็น เกณฑ์ตัดสิน ของภาพสงคราม ถ้าเราเป็นชาวบ้านบางระจันจริงๆเนี่ย เรามีทางเลือกเท่าไหร่ พลังของการร่วมมือกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยที่สุดมันเป็นหลักประกันความมั่นคง
แต่สิ่งที่เราต้องร่วมมือกันเนี่ยครับต่างหากที่เราต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วเราต้องมาพูดคุยกันว่าเราจะแก้ปัญหาเราจะสู้กับภัยคุกคามในยุคใหม่ที่อาจจะไม่ใช่แค่ดาบไม่ใช่แค่เป็นกองทัพ พม่ามาบุกแต่ว่าเราจะร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างไรครับผม
เราจะยึดถือเฉพาะแนวทางของเรา แล้วขับเคลื่อนไปและไปเกิดความแตกแยกและไปเกิดความขัดแย้ง แล้วไปเกิดการล่มสลาย ตกลงท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะฮะมันก็ไม่เหลือชาติให้รัก
เกิดมา ยิ่งชาวบางระจัน จิตใจเรานั้น ยึดมั่นในศักดิ์ศรี บนแผ่นดินที่เชิดชู เราอยู่ดังน้องและพี่ เรา สามัคคีเรื่อยมา